ใช่ไหม มีรายชื่อในกรมการจังหวัดได้หมด
คือต้องฉีดที่นู่นนะ ต้องไปฉีดที่ลับแลครับเพราะว่าเขาต้องตั้งหน่วยมี
ฉีดที่รับ
ความพร้อมในเรื่องเผื่อเกิดเหตุอะไรนะครับ มาประสานมาได้ครับ ส่วนโรคที่มากับ น้ำก็คือที่เราต้องเฝ้าระวังคือโรคฉี่หนูนะครับนะฉี่หนูกับ ไข้เลือดออกไข้เลือดออกเดือนนี้เราลดลงเยอะนะครับแต่ก็ยังมีพื้นที่ active อยู่4อำเภอนะฮะ ช่วยกดได้ด้วยไม่ไกลนะครับ <laughs> มีอำเภอเมืองอำเภอลับแลอำเภอตรอนนะครับแล้วก็อำเภอพิชัยครับ โดยเฉพาะท้องถิ่นนะครับได้ support ในเรื่องของเคมีฟอสก็ดีนะครับแล้วก็การพ่นฝอยละอองในพื้นที่ทุกอำเภอนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางท้องถิ่นที่สนับสนุนกิจการการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกซึ่งปีนี้เนี่ยจังหวัดเราถือว่า เกินเกณฑ์มาตั้งแต่ต้นปีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ต่ำกว่าค่ามาตรฐานแล้วนะครับแต่ก็ฝนตกมาชุกเพิ่มอีกนะครับน่าจะเกิดการ เจ็บป่วยขึ้นอีกแต่ว่าก็ต้องฝากว่ายังต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นในเรื่องไข้เลือดออกแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกชุกอีกโรคหนึ่งที่เราพบปัญหาของอุตรดิตถ์อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็คือ โรคเลปโตสไปโรซิสนะฮะหรือโรคฉี่หนูนะครับซึ่งเนี่ยเราเริ่มพบผู้ป่วยนะครับแล้วก็ในทุกปีในช่วงฤดูฝนเนี่ยเราเอฟซีก็คือ การติดเชื้อในกระแสเลือดจากการสัมผัสดินและน้ำนะครับซึ่งจะพบมากแล้วก็มาก็จะเสียชีวิตหลาย ทุกปีนะครับในช่วงฤดูฝนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากทางพื้นที่ในกลุ่มเกษตรกรก็คือการเราเข้าไปสัมผัสน้ำตามทุ่งนาหรือว่าทางพื้นที่เฉอะแฉะเนี่ยก็ขอให้กลับมารีบล้างเท้าล้างข้อถึงที่เราสัมผัสน้ำด้วยสบู่นะฮะง่ายที่สุดเลยสบู่สามารถฆ่าเชื้อได้นะครับก็ต้องฝาก นอกนั้นทางสาธารณสุขนะครับก็เตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์โดยโรงพยาบาลอุตรดิตถ์เนี่ยสนับสนุนยาสามัญประจำบ้านซึ่งในนั้นจะมียาทาแก้น้ำกัดเท้าด้วยอะไรด้วยนะครับถ้า หน่วยงานไหนที่จะลงพื้นที่แล้วก็จะขอสนับสนุนก็ประสานไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเรามีอยู่ประมาณ 2,000 ชุดครับตอนนี้นะครับก็สามารถ ป้องกันโรคพวกนี้ได้นะครับ ได้รับการประเมินโครงการอาหารปลอดภัยนะฮะโดยสำนัก คณะกรรมการสนับสนุน อาหารปลอดภัยของกระทรวงสาธารณสุขมาประเมินจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะครับ ก็ประเมินไปวันที่ 10-11 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับมีส่วนราชการที่ไปร่วมรับคณะกรรมการประเมินออนไลน์ก่อนนะแล้วก็มาประเมิน onsite ที่จังหวัดเราวันที่ 10 กับ 11 กรกฎาคมนะครับก็มีส่วนราชการทุกภาคส่วนนะโดยเฉพาะทางสำนักงานจังหวัดเกษตรจังหวัดทางเกษตรปศุสัตว์อุตสาหกรรมพัฒนานะครับแล้วก็ท้องถิ่นเทศบาลนะครับรวมทั้งในเรื่องของ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ ที่เขาร่วมประเมินนะครับ รวมทั้งประธานประชาคมร้านอาหารนะครับ แล้วก็ประธานเครือข่ายสินค้าโอท็อปนะครับ ท่านประธานหอการค้าจังหวัดนะฮะประธานกรรมการบริหารบริษัทประชารัฐนะครับ ที่เป็นผู้แทนเข้าร่วมรับการประเมินของทางกระทรวงสาธารณสุขที่กรรมการส่วนกลางมานะครับ ในวันที่ 10 กรกฎาคมนะ 11 กรกฎาคมนะครับ ก็ทำให้ เป็นความยินดีอย่างยิ่งนะจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราผ่านนะครับ ผ่านเกณฑ์ได้ certificate รับรองเป็นจังหวัดที่ 21 ของประเทศนะครับ เป็น ที่เราเข้าไปนะครับ ที่ประเมินก็จะไปประเมินในส่วนของห้องประชุมแล้วก็ไปที่ โรงพยาบาลโรงครัวของโรงพยาบาลไปที่โรงแรมนะครับ แล้วก็ไปร้านม่อนลับแลนะวันนั้นนะครับ ก็ผลการประเมินออกมาแล้วนะครับ เราเป็นจังหวัดที่ 21 ของประเทศนะครับ ก็ปี 66 เนี่ยมี 20 จังหวัดนะครับ เราเป็นจังหวัดที่ 21 ปีนี้ได้จังหวัดเดียวนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ถือว่าต้องขอบคุณทุกภาคส่วนจริงๆนะครับ ที่เราเป็นจังหวัดที่ 21 ของประเทศที่ได้รับการรับรองตรงนี้นะครับ ก็ทำให้จังหวัดเราสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการดำเนินงานเรื่องอาหารปลอดภัยได้ ก็สามารถที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ในเรื่องของการรับประทานอาหาร ซึ่งเราก็มี ร้านอาหารที่ผ่านเกณฑ์ระดับแซนพัทอยู่ 6 ร้านนะครับ ก็คือ ร้านลมเย็น ร้านเทียนหอม ร้านสวนบัว ร้านระเบียงนั่งของเขื่อนสิริกิติ์ร้านม่อนลับแล แล้วก็ คาเฟ่เดอะฟิลที่พิชัยนะครับ ตอนนี้นะครับ นอกนั้นก็ยังมีแซนผ่านระดับแซนเฉยๆอยู่อีกถึง60 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือผ่านการประเมินเนี่ยถึง 647 ล้านนะก็ถือว่าเยอะนะปีนี้ทำให้เราได้ผ่านการรับรองของกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของ จังหวัดอาหารปลอดภัยครับ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับครับ ขอบคุณมากครับ ก็รอผลอยู่นะครับ ว่าจะออกเมื่อไหร่ยังผลยังไม่ออกมานะครับ ก็ คาดว่าน่าจะได้ต้นแบบเพชรปีที่ 1 น่าจะผ่านครับ ปีนี้นะครับ เพราะว่า นอกจากจะประเมินระดับเพชรแล้วเราได้ส่วนและ ผู้บริหารนะครับ ได้บุคลากรยอดเยี่ยมทางด้านการดำเนินงาน To Be Number One ถึง 4 ท่านด้วยกันนะครับ ก็คือ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ แล้วก็อาจารย์จอมจากโรงเรียนอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็อาจารย์แจ็คจากโรงเรียนวิทยาลัยการอาชีพพิชัย
เราจะไปเรียนให้รู้ให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เราหากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งรู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใครจะไม่ยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง
นี่ครับสี่ท่านครับได้รับโล่จาก ท่านประธานโครงการนะครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาครับ ครับขอบคุณครับ